สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันพฤหัสที่ 8 สิงหาคม 2567 นะครับซึ่งตรงกับวันขึ้น 5 ค่ำเดือน 9 ปีมะโรงนะครับงูใหญ่นะครับชนสากำเนิดเป็นเทวดาผู้ชายนะครับ ทีนี้นะเขาบอกว่าวันพฤหัสนั้นเป็นดาวแห่งครูนะเป็น ครุแห่งเทวดาเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะเสริมดวงด้วยการสวดมนต์ไหว้พระนะครับถ้าจะใส่บาตรนะครับก็เน้นของสีส้มๆอย่างเช่นแกงฟักทองนะครับแกงบวชฟักทองนะแกงเผ็ดอะไรประมาณนี้ผัดฟักทองก็ได้นะฮะ ก็จะเขาเรียกว่าใส่เสริมดวงตามวันเกิดนะครับ ก่อนที่จะไปรับฟังดวงของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะครับผมคนที่ชมทาง TikTok นะครับ กด save กดหัวใจนะครับกดไลค์กดแชร์ในคลิปของอาจารย์นะครับ คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับสีนำโชคทางด้านการเงินในวันนี้นะครับก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนนะครับ แต่ถ้านะครับจะนำโชคด่วนๆวันนี้ก็จะเป็นสีชมพู ถ้าหากว่าเรานะครับนะจะเสริมดวงทางด้านความรักสีแดงครับสีที่ดึงดูดการงานนะครับก็คือสีเขียวและสีฟ้านะครับผมสีที่ห้ามใช้จะเป็นสีม่วงครับ เลขนำโชคของวันนี้ได้แก่เลข 1 เลข 5 เลข 9 เลข 2 เลข 4 และเลข 6 นะครับผมนะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะครับ ตรวจสอบได้อย่างละเอียดความรักการงานการเงินเนื้อคู่นะครับเช็คพื้นดวงนะครับ เจาะลึกในเรื่องที่คุณอยากรู้นะ มีค่าใช้จ่ายหรือค่าดูดวงอยู่ที่599 บาทนะครับผม ดูดวงเป็นส่วนตัวนะครับเพราะฉะนั้นนะใครที่สนใจคนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลยแต่ถ้าเกิดว่า นะครับกดแล้วไม่ไปก็สามารถกดติดตามโปรไฟล์และทักมาทาง inbox หรือส่งกล่องข้อความมาที่ TikTok ของอาจารย์ได้นะครับรวมทั้งผู้ชมที่ทุกๆแพลตฟอร์มด้วยเช่นกันนะครับผม นะครับพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดนะครับใครชมจนจบขอให้นะฮะมีโชคมีลาภนะฮะครูบาอาจารย์เปิดดวงชะตาให้ร่ำรวยประสบความสำเร็จรุ่งเรืองเจริญนะครับผมท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ได้ไพ่ สองไม้เท้าวันนี้กิจการงานของคุณเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับผมนะมีการวางแผนมีการวางแผนในเรื่องของการทำงานต่อไปวันนี้คนที่ตกงานก็กำลังจะได้งานนะครับเยี่ยมมากเลยการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้มีการลงทุนที่ดีนะครับผม จับหุ้นหรือว่านะครับลงทุนถูกตัวจะได้โชคลาภนะครับ สุขภาพนะครับวันนี้นะแข็งแรงนะครับ ผ่านวิกฤตการณ์เมื่อวานแล้วเนี่ยนะครับก็วันนี้ก็เริ่มดีขึ้นเพราะฉะนั้นแล้ว ออกกำลังกายบำรุงร่างกายกันด้วยนะครับความรักคนโสดวันนี้จะได้เจอคนที่ถูกใจนะครับหรือนะครับสถานะคนคุยก็จะมีโอกาสพัฒนามากขึ้นนะครับ ความรักคนมีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักนั้นกำลังจะคลี่คลายนะครับและนะครับความสัมพันธ์มีโอกาสพัฒนาได้มากขึ้นเยอะเลยนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ใส่ น้ำส้มนมหรือว่าอะไรต่างๆในบาตรนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะครับไหว้พระพิฆเนศและพระแม่ลักษมีเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาด้วยนะครับผมสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ขอบคุณสำหรับคนที่คอมเมนต์นะครับขอบคุณสำหรับคนที่ให้ของขวัญใน TikTok นะครับผมหรือในแอปอื่นๆนะครับ โอเคนะครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ได้ไพ่5ดาบนะวันนี้ กิจการงานของคุณนั้น ดีนะครับแต่ให้ระวังความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับวันนี้นะฮะทำงานอย่างเดียวนะฮะอย่าเพิ่งไปขัดแย้งอย่าเพิ่งไปมีปากเสียงนะครับนะก็จะดีที่สุดนะครับถ้ามีปากเสียงแล้วมันจะเหนื่อยแล้วมันจะแย่มากกว่านั้นนะครับผม การเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ต้องเหนื่อยต้องลุยถึงจะได้เงินมานะครับผมนะยังไม่ค่อยราบรื่นสุขภาพครับวันนี้มีความเครียดมีความคิดเยอะนะครับระวังโรคกระเพาะอาหารความรักคนโสดวันนี้นะครับยังไม่ค่อยสมหวังนะครับความรักต้องมีการต่อสู้นะครับ คนที่มีคู่นะครับให้ระวังความขัดแย้งในปัญหาความรักเลยครอบครัวต้องค่อยๆใจเย็นๆนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับ ไหว้พระเสริมดวงก็คือจะเป็นหลวงพ่อโตนะครับหรือว่าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดก็จะดีนะครับผม ท่านที่เกิดในวันอังคารครับ ได้ไพ่มานะฮะ6ดาบวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับมักจะเต็มไปด้วยการแก้ไขปัญหาเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องวางแผนดีๆนะครับงานนั้นมีเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับงานดีครับแต่ว่าต้อง เป็นการที่ต้องคอยแก้ไขอยู่เรื่อยๆนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้อยากได้โชคลาภต้องไปปล่อยปลาหรือทำบุญวัดใกล้ๆน้ำก็จะมีโชคมีลาภนะครับ สุขภาพครับในวันนี้ให้ระวังในเรื่องของความคิดเยอะความ ไม่ค่อยได้รับพักผ่อนในตัวคุณเองนะครับความรักคนโสดนะครับในวันนี้นะความสัมพันธ์ของคุณมีโอกาสปรับตัวดีขึ้นนะครับนะคนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักมักจะเกิดจาก คุณนั้นเป็นคนขี้งอนนะครับแต่ก็ค่อยๆตามง้อกันหรือปรับความเข้าใจกันก็จะดีขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ไปทำบุญวัดใกล้ๆน้ำถวายสังฆทานยาและที่สำคัญนะครับให้ ไหว้พระพิฆเนศนะครับปางประทานพรด้วยนะครับก็จะสมหวังนะฮะดังใจปรารถนาท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนนะครับแหมได้ไพ่เด็กถือเหรียญนะครับ Page of Pentacles วันนี้กิจการงานของคุณนั้นถือว่าดีมากๆเลยนะครับนะเพราะว่านะฮะจะได้เริ่มต้นกิจการงานใหม่ๆหรือสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้นะครับเงินมาเป็นกอบเป็นกำแต่ยังไม่ได้เก็บนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ดูแข็งแรงนะครับหมั่นบำรุงร่างกายดูแลร่างกายกันด้วยนะครับความรักคนโสดนะครับคุณจะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจนะครับผมคนที่มีคู่นะครับวันนี้นะคุณมักจะได้ เซอร์ไพรส์หรือว่าได้ข่าวดีในความรักของคุณนะครับวันนี้นะครับขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันนะครับให้ไหว้ไอ้ไข่พระเจดีย์หรือจะเป็นพระพิฆเนศปางประทานพรก็ได้นะครับผมทั้งพุธกลางคืนก็เช่นกันนะครับ ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ โอ้โหได้ไพ่เก้าไม้เท้าวันนี้ดูเหนื่อยหน่อยนะกับการที่จะต้องลุยต้องสู้ในเรื่องของงานนะครับผมนะเพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้แบ่งมางานหรือว่าไม่ได้จัดงานให้เป็นระบบวันนี้ก็เลยวุ่นวายนิดหน่อยนะครับการเงินครับวันนี้ค่อนข้างจะต้องหาเงินตัวเป็นเกลียวเลยนะครับนะวันนี้เงินยังไม่ค่อยสมบูรณ์ครับสุขภาพครับวันนี้ให้ระวังการเจ็บป่วยความคิดเยอะของคุณนะครับนะการเหนื่อยล้าต้องพักผ่อนให้เพียงพอที่สำคัญอย่าลืม บำรุงร่างกายกันด้วยความรักคนโสดนะครับวันนี้ดูเหนื่อยท้อเหลือเกินนะครับนะอยากจะหยุดพักความสัมพันธ์นะฮะคนที่มีคู่ครับวันนี้อาจจะต้องระวังความไม่เข้าใจกันหรือการขัดแย้งนะครับต้องค่อยๆคุยกันวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์พระพิฆเนศนะครับปางขจัดอุปสรรคใส่บาตรเสริมดวงด้วยการ ใส่พวก ซุปไก่หรือว่ารังนกหรือว่าของบำรุงกำลังบำรุงร่างกายกับพระสงฆ์ด้วยนะครับก็จะนะผ่อนหนักให้เป็นเบานะฮะร้ายจะได้กลายเป็นดีอย่าลืมกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะครับและเทวดาท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ได้ไพ่นะครับThe Chariot วันนี้กิจการงานของคุณนั้นโดยภาพรวมนะฮะมันต้องเหนื่อยเนาะเพราะว่างานมันมาเยอะเลยนะครับนะมีหน้าที่ใหม่ๆเข้ามาเพราะฉะนั้นคุณต้องลุยนะครับนะมีงานดีกว่าไม่มีนะครับ นะการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ดูเหนื่อยดูเครียดนะครับนะต้องคอยแก้ไขปัญหาการเงินอยู่เรื่อยๆสุขภาพครับวันนี้นะฮะให้ดูแลในเรื่องของกินนะครับหรือว่าบำรุงร่างกายกันหน่อยนะครับความรักคนโสดนะครับในวันนี้ก็ถือว่าคุณต้องปรับความเข้าใจต้องค่อยๆคุยกันนะครับนะเพราะว่านะกำลังเริ่มต้นอะไรดีๆนะครับคนที่มีคู่นะครับในช่วงนี้ให้ระวังความขัดแย้งแต่ว่านะครับถ้าพูดกันดีๆหรือว่าให้เหตุผลกันก็จะเข้าใจนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับนะฮะเทพนักรบนะครับหรือว่าศาลหลักเมืองนะครับนะก็จะดีมากๆเลยนะครับผม ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ โอ้ได้ไพ่ The Tower วันนี้กิจการงานของคุณนั้น ถ้าจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อย่าพึ่งนะครับ เป็นการวางแผนต้องค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปนะครับ ระวังอารมณ์การทะเลาะเบาะแว้งการขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานนะครับ การเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับอย่าเพิ่งไปค้ำประกันใครหรืออย่าให้ใครหยิบยืมเพราะมักจะไม่ได้คืนนะครับ เก็บเงินไว้ก่อนนะฮะ สุขภาพครับให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะครับนะฟืนไฟนะครับ ตกจากที่สูง ความรักคนโสดนะครับ ในช่วงนี้ระวังการมีปากเสียงการทะเลาะการขัดแย้งครับ คนที่มีคู่ครับ วันนี้ปัญหามันเกิดจากอารมณ์ความวีนความเหวี่ยงของคุณเองต้องใจเย็นๆนะครับ ทุกอย่างจะดีขึ้นถ้าคุณนิ่งไว้ก่อนนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์พระพิฆเนศนะครับ ปางขจัดอุปสรรคและที่สำคัญเขาบอกให้นั่งสมาธิบ่อยๆนะครับ ทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์บริจาคโลหิตนะครับ ก็จะดีขึ้นเองนะครับ ผมวันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนที่ ติดตามรับชมและคอมเมนต์นะครับนะอาจารย์ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ในทุกช่องทางนะครับที่ติดตามอาจารย์นะครับ คลิปของอาจารย์ก็อยู่ประมาณนี้ ถ้าใครชอบนะฮะก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้และอาจารย์ก็จะขอบคุณมากๆเลย สวัสดีนะครับ